นะคะมุกรายงานมาค่ะ จะพาไปดูไวรัลใน TikTok แบบฉ่ำๆสำหรับคำว่า luckygirlsyndrome นะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วบ้างนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ยิน luckygirlsyndrome คืออะไร มันก็คือ feeling เหมือนแบบฉันเนี่ยแหละลูกรักพระเจ้า วันนั้นมันเป็นวันของเราทำอะไรหลายๆอย่าง คือแบบมีแต่เรื่องดีๆ แต่บางคนเขาอาจจะไปตีความหมายเกี่ยวกับ lucky girl ผิดไป ซึ่ง luckygirlsyndrome นะคะ มันก็จะมีความคล้ายๆกับกฎแรงดึงดูดหรือว่าการ manifest นะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่าการ manifest เนี่ยมีการพูดถึงเยอะมากๆ เยอะมามากกว่า luckygirlsyndrome แน่นอนสองอย่างนี้นะคะ มันจะมีความใกล้เคียงกันค่ะกฎของแรงดึงดูดนะคะ มันจะเหมือนแบบว่าเป็นการแผ่พลังคลื่น ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีอะไรเงี้ยสิ่งดีๆเหมือนแบบมันก็จะตามมาคือเนี่ยมันเหมือนเป็นทฤษฎีที่แบบสอดรับกัน คล้ายๆกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ บอกว่าคิดดีทำดีพูดดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งดีๆรอบตัวเรา แต่บังเอิญดราม่าที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีบางคนที่ตีความเกี่ยวกับเรื่องของ luckygirlsyndrome ผิดไป ซึ่งคนนั้นเนี่ยมุกก็แอบเห็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคำพูดมีลักษณะการพูดอะไรที่แบบดูแพงจริงๆนะซึ่งถ้าใครที่ดูคลิปของช่องนั้นนะคะ มันจะมีขึ้นแท็ก face card ด้วย เขาก็ได้มีการทำคลิปทำคอนเทนต์นะคะ เรื่องของ luckygirlsyndrome นะคะ แล้วก็ใช้ face card ด้วย ด้วยการนั่งรถแท็กซี่ แต่ว่าไม่ได้จ่ายค่าแท็กซี่ค่ะ เหมือนเขาก็เล่าไปบรรยายไปนะคะ ว่าการพูดคุยของเรานะคะออร่าในการพูดคุยของเราเนี่ยบางทีมันแบบสามารถทำให้คนประทับใจเราได้ จนแบบไม่เก็บค่าแท็กซี่ได้เลย แต่ในตัวเขาอะนะคะใน fact นะคือเขาเนี่ยไม่ได้มีเงินสดนะคะ ไม่ได้พกเงินสดคือเขาเหมือนจะสแกน แต่เป็นลุงแท็กซี่น่ะเธอเข้าใจปะคือเขาก็เหมือนจะไม่มีสแกนจะทุกคนอย่างเงี้ยเขาก็เลยเดี๋ยวมันจะจบปัญหาไปคือเขาเหมือนจะไปสนามบินถ้ามุกจำไม่ผิดนะ ทีนี้มันก็แบบรถมันอาจจะจอดแบบไม่ได้เลยเนี่ยแต่เขาก็เลยเออไม่เป็นไรไม่ต้องเอาถ้าเราเป็นแท็กซี่นะคะ เราก็คงคิดว่าเออโอเค เราคิดว่าทำบุญละกันซึ่งสถานการณ์ยกตัวอย่างเช่นของ luckygirlsyndrome นะคะ แบบที่ไม่ต้องเบียดเบียนใคร หรือว่าไม่ต้องมีใครมาเป็นองค์ประกอบ คือมีแต่เราแล้วก็แบบสถานการณ์เหตุการณ์สถานที่อันเนี้ยเช่นเฮ้ยวันนี้ขับรถออกไปแต่เช้าเลยนะ ประมาณแบบ7:30เป็นช่วงเวลาที่โอ้โหฮิตฮอตมากโรงเรียนคือพ่อแม่จะไปส่งลูกไปโรงเรียน แต่เราขับรถไปรถไม่ติดเลย เราสามารถถึงก่อนที่หมายได้แบบระยะเวลาอันสั้นมาก หรือเหตุการณ์สถานการณ์นะคะ ที่เราไปร้านเค้กชื่อดังและขนมชื่อดังนะคะ ปกติต้องต่อแถวยาวมาก แต่ทีเนี้ยเรานะคะ ไปถึงปุ๊บสามารถซื้อได้เลย แล้วก็เฮ้ยเนี่ยแหละ หรือถ้าเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่มีตัวแปรอื่นเข้ามาด้วยอย่างเช่นคนอื่นเข้ามาเช่นคนอื่นเข้ามานะคะ คิดไม่ดีกับเราคิดเข้าใจผิดเราแต่เรารู้สึกว่าเออช่างมันเถอะเราเข้าใจว่าทำไมสิ่งที่เขาคิดหรือเขาพูดเขาทำเนี่ยเขาทำแบบนั้น เพราะเขาต้องการวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง เราจะไปแก้ไขก็เออไม่เป็นไรช่างมันซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ อยู่ดีๆนะก็จะมีคนเข้ามารักเราโดยที่เราไม่ต้องพูดคุยเราไม่ต้องอธิบายเราไม่ต้องอะไรเลยคือเหมือนเราก็ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับคนแรกนะคะ แต่อยู่ดีฟ้าก็ส่งคนที่สองเข้ามาเพื่อที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบโอเคกับ you นะ you โอเคนะ support เราด้วยใจจริงแล้วทุกคนล่ะคะคิดว่า Lucky Girl ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะคะชอบคลิปไว้ได้ค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ